รอดปาฏิหาริย์โชเฟอร์ขับรถ สิบแปด ล้อเสียหลักพุ่งชนป้ายปั้มน้ำมัน คอหวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็เชื่อว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ เมื่อรถ สิบแปด ล้อนะคะ พุ่งชนป้ายปั้มน้ำมันนะคะ แต่ว่าคนขับรอดปาฏิหาริย์นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิประชานุกูลราชบุรีนะคะ เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ เสียหลักพลิกคว่ำหน้าปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์นะคะ ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งสองหนึ่ง ถึง หนึ่งสองสอง ริมถนนเพชรเกษม จากแยกปากท่อฝั่งขาเข้าสู่ตัวเมืองราชบุรี หมู่สี่ ตำบลดอนทราย อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะคะ ท่ามกลางการจราจรที่เริ่มติดขัดยาวนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง จากหน่วยบริการตำรวจทางหลวงวังมะนาว ได้เดินทางมาคอยอำนวยความสะดวก จัดการ จราจรให้รถสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆนะคะ ที่เกิดเหตุนะคะ มีรถยนต์พ่วง สิบแปด ล้อนะคะ พลิกตะแคงด้านขวานะคะ ส่วนตัวรถบรรทุกหมายเลขทะเบียน แปดสาม หนึ่งสี่ศูนย์เก้า ราชบุรี ส่วนตัวพ่วงนะคะ ทะเบียน แปดสาม หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ราชบุรีนะคะ พลิกคว่ำตะแคงอยู่ สภาพด้านหน้าพังเสียหายจากการชนเสาไฟฟ้าหักไปหนึ่งต้นนะคะ ทำให้สายไฟฟ้าและก็ สายสัญญาณโทรศัพท์และก็สายเคเบิลขาดห้อยได้รับความเสียหายตกเกลื่อนอยู่บนถนนเลยนะคะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิกว่า สิบ คนได้พยายามช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในบริเวณรถด้วยความยากลำบากนะคะ นี่เลยนะคะ เพราะว่ารถมันพังยุยี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ พังยับเยินเลยนะคะ เนื่องจาก สภาพรถพังเสียหายโดยซากรถจากหลังคาประตูแล้วก็กระจังหน้ารถได้อัดแล้วก็ หนีบตัวอยู่กับร่างของผู้บาดเจ็บทำให้ขยับตัวไม่ได้นะคะ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทางหลายตัวเข้ามาช่วยดำเนินการช่วยเหลือนะคะ ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ จึงสามารถนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาได้นะคะ นี่เลยนะคะ เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาได้แล้วนะคะ ทราบชื่อภายหลังนะคะ คือนายบัณฑิต ช่อดอกรักอายุ สามสิบ ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าห้า หมู่ห้า ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนี่เองนะคะ มีอาการบาดเจ็บ เคล็ดขัดยอกตามร่างกายเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่มีบาดแผลฉีกขาดเลยนะคะ ท่ามกลางพี่น้องและก็มารดาของผู้บาดเจ็บ ทราบข่าวก็ได้เดินทางมาดู แล้วก็ช่วยเหลือลูกชายด้วยความลุ้นระทึกนะคะ และก็ดีใจเมื่อรู้ว่าลูกชายอยู่ในอาการที่มีสติ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลปากท่อเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ดูคร่าวๆจากสภาพรถแล้วไม่น่าจะรอดนะคะ แต่ว่าก็รอดปาฏิหาริย์นะคะ จากการสอบถามนางวรัญญาวัฒนอาภาอายุ สี่สิบ ปีเสมียนปั๊มน้ำมันคาลเทคเล่าว่าได้นั่งทำงานอยู่ในปั๊มช่วงเกิดเหตุได้เห็นรถพ่วงคันดังกล่าววิ่งมาแต่ไกล ลักษณะขับค่อนข้างชิดริมทางมา จากนั้นเห็นว่าได้พุ่งชนที่หน้าปั๊มที่ทำงานอย่างรวดเร็วชนป้ายปั๊มน้ำมันเสาไฟฟ้า และชนรั้วเหล็กกั้นนะคะ จนรถพังเสียหายอัดติดร่างของคนเจ็บอยู่นาน จนกว่าจะช่วยออกมาได้นะคะ ทั้งนี้จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่านายบัณฑิต คนขับรถคันดังกล่าวนะคะ ได้ขับรถมาจากจังหวัดชลบุรี เพื่อจะกลับบ้านที่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอปากท่อ ซึ่งระหว่างจังหวัดชลบุรีถึงราชบุรีใช้เวลานานหลายชั่วโมงอาจทำให้เกิดอาการวูบทำให้รถเสียหลักพุ่งตกข้างทางจนทำให้ได้รับบาดเจ็บ และยังโชคดีที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิสามารถช่วยชีวิตออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ขับรถทางไกลก็ระวังนะคะ อย่าหลับในหรือวูบมันอาจจะวูบไปนะคะ ถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าอาจจะขับคนเดียวด้วยนะคะ ขับรถก็ระมัดระวังนะคะ แต่รอดมาได้นี่ ถือว่ารอดปาฏิหาริย์เลยนะคะ ดูจากสภาพรถแล้วลุ้นต้องลุ้นนะคะ แต่ว่าก็รอดมาแล้วนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยนี่ส่องทะเบียนแล้วส่องทะเบียนอีกนะคะ เราจะย้ำให้ท่านชมอีกครั้งนะคะ ทะเบียนนะคะ รถยนต์ สิบแปด ล้อแล้วก็รถพ่วงนะคะ ส่วนตัวรถพ่วงนี่หมายเลขทะเบียนนะคะ แปดสามขีดหนึ่งสี่ศูนย์เก้า นะคะ ส่วนตัวพ่วงทะเบียน แปดสามหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ราชบุรีนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คนขับอายุ สามสิบ ปีอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าห้า หมู่ห้านะคะ นี่เลยนะคะ ขับรถปลาระวังนะคะ สวัสดีค่ะ